สวัสดีครับผมแล้วก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับทาง kzpm นะฮะวันนี้เราไม่ได้มาเล่น Hearthstone นะครับแต่ว่าเราจะมารีวิวโปรแกรมที่ผมใช้นะครับก็คือ Audition นะฮะ Audition เนี่ยมันมีข้อดีนะครับตรงที่ว่ามันสามารถ ดูว่าเสียงของเราเนี่ยมันดังหรือว่ามันเบาเกินไปได้นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเสียงเนี่ยมันไม่ดังมากไปแตะข้างบนนะครับเส้นเสียงเนี่ยมันไม่แตะข้างบนเนี่ยก็คือแสดงว่าเสียงมันยังไม่ดังเกินไปนะครับ ยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่ามันดังเกินไปจะเป็นแบบนี้ฮะ
Hello, what's up, man?
จะเห็นว่าเสียงเนี่ยมันดังมากนะครับเส้นเสียงไปแตะข้างบนเลยนะครับอย่างนี้ก็คือดังเกินไปนะครับ เราจะไม่สามารถเอาเสียงที่ดังเกินไปกลับมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาอัดเสียงเนี่ยถ้าเราใช้โปรแกรมแบบนี้นะครับมันจะดีมากนะครับมันจะช่วยให้เราดูว่าเฮ้ยเสียงเนี่ยมันดังเกินไปหรือเปล่านะครับคำว่าคลิปเนี่ยมันเป็น technical term นะครับเวลาเสียงมันดังเกินไปนั่นเองนะครับเสียงมันก็จะแตกนะฮะเดี๋ยวผมจะลอง ใช้เทคนิคที่ทำให้คลิปเนี่ยลดลงนะครับให้ดูนะครับว่าใช้ยังไง diagnostics นะครับผมแล้วก็มาที่ declipper นะครับวงเล็บ process นะครับพอเรากดปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันจะขึ้นมานะฮะ diagnostics แล้วก็ effects มันจะเขียนว่า declipper นะครับ แล้วก็ preset นะครับให้มาเลือกที่ restore lightly clipped นะครับหมายความว่าลดการคลิปนิดหน่อยนะครับ lightly ก็คือแบบนิดหน่อยนะ มันก็จะบอกว่าให้เกณฑ์เนี่ยลดลงมาประมาณ 4% 4 ลบ4นะฮะไม่ใช่ 4% นะขออภัยลบ4 dB นะฮะน่าจะเป็นเรื่องของความดังของเสียงนะฮะ หมายความว่ามันจะลดลงประมาณ 4 dB ถ้ามันดังเกินไปนะฮะ วิธีแรกอย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องทำงี้ก่อนนะฮะ เลือกเสียงทั้งหมดก่อนนะครับ พอเราเลือกเสียงทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ให้เรากดสแกนนะครับกดสแกน 1 ครั้ง มันก็จะบอกมานะครับว่ามีทั้งหมด 64 มี 64 ครั้งที่มันคลิปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดที่ repair all นะครับ repair แปลว่าซ่อมนะ repair เสร็จแล้วนะครับพอกด repair ไปแล้วเนี่ยมันก็จะลดลงเยอะเลยนะครับเรามาฟังดูนะฮะว่าเสียงมันยังไม่ดังเกินไปนะครับ ยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่ามันดังเกินไปจะเป็นแบบนี้ฮะ
Hello, what's up, man?
จะเห็นว่าเสียงเนี่ยมันดังมากนะครับเส้น ก็คือประมาณนั้นนะฮะเราก็สามารถใช้ลด เสียงที่มันดังเกินไปได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันดังมากๆแบบคลิปมากๆเนี่ยมันก็จะทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่มันก็ช่วยได้นะครับ ช่วยได้เยอะนะ ก็ยิ่งถ้าเกิดว่าเราใช้ไมค์ที่ไม่ค่อยดีนะครับ มันก็จะช่วยได้เยอะนะครับเพราะว่าถ้าไมค์ที่ดีๆเนี่ยมันจะค่อนข้างเสถียรอยู่แล้วเวลาเสียงที่เราพูดเข้าไปเนี่ยมันก็จะคือจะปรับอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมารีวิวไมค์ตัวนี้นะครับที่ผมใช้นะครับก็คือSnowball นะครับ USB microphone นะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าเกิดว่าคิดว่าอันเนี้ยวิดีโอแบบนี้เป็นประโยชน์นะครับก็กดไลค์แล้วก็ติดตามวิดีโอหน้านะครับเรื่องของไมโครโฟนได้นะครับผมทาง YouTube นะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ